ซิเวส มีทัดเน็ตนิดนึงครับแล้วก็วนมาข้างในครับ บอลชิดเน็ตแต่ว่ายังเร่ง speed แล้วก็ใช้ข้อมือตีลูกนี้นะฮะ
ค่ะ
สำหรับชาจูออน บอลแรกมาพอได้ครับจ่ายมาด้านหลังตีเบาๆยังถึงนะครับ ยกมาด้านหลังตีเคาะแล้วโอ้โหเนี่ยครับ
โอ้โฮ
วางมา แล้วคนที่เล่นก่อนเนี่ยเป็นเกลินนะครับ
ค่ะ
เล่นไปแล้วเพื่อนจะเล่นต่อเนี่ยเล่นต่อไม่ได้ครับ
แล้วก็ต้องชมความใจเย็นเลย
เสิร์ฟมาลูกนี้บอลแรกรับมาได้ครับ3 เมตรหลังตีมายังเหนียวครับฝรั่งเศส แล้วตีลูกนี้เป็นแต้มครับโอ้โห
ค่ะ
ไล่มาแล้วครับจังหวะขึ้นตีบอลแก้ครับมาว่าชาว
เป็นปัญหาเรื่องลูกบอลแรกด้วยนะคะ
บอลแรกสวยครับจ่ายมาด้านหลังลูกนี้หยอดลงครับโอ้โห
โอ้โฮ
ลงมาทำแต้มได้เลยครับธนชาสุขสดครับหยอดหลังบล็อกเลยครับน้ำหนักดีมาก
ค่ะ
ขอทีเดียวครับไทยสโตจิโควิชเสิร์ฟ
ค่ะ
บอลแรกสวย จ่ายมาธนชาตีแล้วเรียบร้อยครับ ปิดเซตไปได้ครับ เซตแรกครับทีมชาติไทยครับเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไป เสิร์ฟมาลูกนี้ครับเรารับได้จ่ายมาด้านหลังตีโอ้โห เนี่ยเกือบจะลงแขนของจาดิโน่เหมือนกันครับแต่ รับไม่ขึ้นครับ เสิร์ฟลูกนี้ครับ บอลแรกดี มาด้านหลังแล้วตีอัดบล็อกกระจายเลยครับลูซิลกิเคล ตามมาครับเป็น 16-20เสิร์ฟมาแรงเลยครับบอลแรกต้อง เอาครับยังได้ ยนุชต่อบอลมาหยอดลูกนี้ลงไปครับ วิภาวีสีทองครับหยอดหลังบล็อกได้คะแนน แล้วเป็น set point ของไทยครับ เทเวชินี่เสิร์ฟไม่ข้ามครับโอ้โห แล้วก็ปิดเซตนี้ไปได้ครับทีมชาติไทยครับ เอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไปครับ 25-21 นะครับ
อืม
เสิร์ฟมาโดนเน็ตนิดนึงครับ สามกลางตีไม่ได้ครับหยอดมาเอาละครับไทยเรารับได้วิภาวีเคาะมาลูกนี้ รับขึ้นมาครับจะสวนชาวตี ตีไปตรงกลางเลยครับ ลูกนี้ครับ เป็น เฮเลนากาช็อตนะครับ
ค่ะ
บอลแรกดีครับ บอลเร็วโล่งๆเลยครับเนี่ยครับไม่มีคนขึ้นตามเลยครับทัดดาวนึกแจ้งครับโอ้โหสั้นหน้าลูกนี้ตีเป็นวอร์มเลยครับ
ค่ะ
พิมพิชยาเสิร์ฟลูกนี้ครับ แล้วเล่นเลยครับจังหวะ2ครับนี่ครับ จังหวะนี้ครับสโตจิลโควิชครับเห็นว่างๆนะครับไม่มีใครตามขึ้นมา
ค่ะ
เล่นซะเลย
เนี่ยกระโดดหลอกหน้าเลยนะคะ
เสิร์ฟครับบาวเออร์ ไหลหลัง ลูกนี้ยังได้ครับแม่กลายว่าเป็นแต้มของฝรั่งเศสไปแล้วครับ เหมือนไม่ข้ามด้วยครับจังหวะนี้
อืมค่ะ
13-10 ครับ
เหมือนเราจะขอว่าเป็น รับเรา ค่ะ
Challenge ครับ
Challenge
ดูครับโดน โดนนะครับเนี่ย คือโดน
เนี่ยค่ะไปโดนมือก่อนด้วยค่ะ
ใช่โดนมือก่อนที่จะไปโดนเน็ตด้วยซ้ำนะฮะ
โอ้โฮเยี่ยมมากเลยค่ะ
โอ้ถือว่า challenge แม่นเลยครับ
ค่ะ
ยอดเยี่ยมครับ
เนี่ยค่ะณัฐนิชาเนี่ยค่ะโวยวายเลยค่ะแบบ
ณัฐนิชาเสิร์ฟครับ รับมาดีครับลูกนี้แล้วตีอัดลูกนี้ยังได้ครับไทยเอาแล้วครับ จ่ายมาชัดชูออนตีติดบล็อกครับ แล้วเป็นฝรั่งเศสครับ เอาชนะทีมชาติไทยไปได้ครับในเซตที่3ครับ ชัชชุออนเสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีครับลูกนี้ ยกมาหัวเสา ตีมา <laughs> ยังใช้เท้าเล่นได้ครับทัดดาว แล้วตีลูกนี้มายัง defense ได้ครับฝรั่งเศส ตีลูกนี้รับได้สวนแล้วครับไทยพิมพิชยาหยอดอัดใส่บล็อกครับยังรองกันได้อยู่ ชาวตีออกครับโอ้โหโต้กันนานเลยครับแต้มนี้เนี่ยครับสุดท้ายเป็น
ค่ะ
ชาวนะครับหมายว่าชาวตีหลุดออกข้างครับ ดูจังหวะนี้ก่อน
นี่ค่ะเท้าค่ะ คือเราซ้อมกันนะคะเรามีการซ้อมแบบใช้เท้าในการเล่นด้วยนะคะหมายถึงซ้อมตอนวอร์มนะคะ
ครับ แต้มได้
ค่ะ
ชาวเสิร์ฟครับ ไหลหลังครับหยอดเอาครับรับขึ้นมาได้3 เม็ดหลังติดบล็อกครับเอาละครับบล็อกได้ครับวิภาวีขึ้นคนเดียวด้วยนะครับวิภาวีสีทอง
ค่ะ หาจังหวะมานานค่ะวิภาวี
ณัฐนิชาเสิร์ฟ ล้นครับแล้วตีใส่เลยครับทัดดาว บอลแรกมาสวยครับ แล้วก็เป็นกติกาครับนี่ครับ วิ่งมาใส่ลูกนี้ครับกติกาแก้วพิน
เป็นผู้เล่นที่ตีทะลุทะลวงอยู่แล้วนะคะ
โอตาเสิร์ฟ โอ้ยลงครับ วิถีบอลเนี่ยมาเนี่ยเหมือนจะออกนะครับ
ค่ะ มันเลยหัวไหล่แล้วนะคะ
ครับ
ปกติก็ต้องปล่อยออกค่ะแต่ว่าบอลมันฮุกลงท้ายสนามนะคะ
จ่ายมาด้านหลังครับตีมาลูกนี้ ยังได้อยู่ เอาครับเอาข้ามมาก่อน โอกาสของไทย วนมาข้างในครับหยอดเขารับได้ หัวเสาลูกนี้ครับหยอดมาครับชาว วิภาวีตีอัดเลยครับโดนบล็อกยังรองได้อยู่ แล้วจ่ายบอลเร็ว โอ้ย ฟาวครับกลายเป็นคาบอลนะครับ ก็เซตที่4ครับเป็นฝรั่งเศสครับเอาชนะชาติไทยไปครับแล้วมี อัชรพรครับลงมาแล้ว แรกดีครับแล้วโอ้โหเนี่ยครับ เข้าจุดแล้วเปิดมาบอลเร็วให้ซินเวสครับ จัมเสิร์ฟลูกนี้แรงเลยครับแล้วล้นด้วย โอกาสของฝรั่งเศสตีมาเซฟได้ครับ ยกมาแล้วชัชจุออนหยอดครับ ลงแล้วครับ ผู้ตัดสิน เนี่ยครับบอกว่าบอลลงพื้นไปแล้ว เสิร์ฟลูกนี้ครับ จ่ายมา3 เมตรกลางตีโอ้ยลงครับ เข้ามุมเลยครับลูกนี้เสิร์ฟต่อครับฝรั่งเศสเสิร์ฟมาที่เดิม เข้ามาตีลูกนี้ครับแล้วเป็นแต้มด้วยครับเนี่ยครับรับเองตีเองครับอัชรพร
ค่ะยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ร่างกายก็ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
สำหรับอัชรพร
นี่ค่ะค่อยๆสไลด์มาแล้วก็บล็อกไม่มีนะคะ
พิมพิชยาเสิร์ฟครับ ไม่ดีครับบอลแรกเอาครับยกแก้มาตีลูกนี้ติดบล็อกครับยังรองกันได้แล้วโรต้าตีโดนบล็อกเอาละครับบล็อกได้แล้วครับ จังหวะตีบอลแก้ของโรต้าครับ ไทยเราบล็อกได้
ค่ะแล้วจังหวะค่อยๆขึ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะรวบมาค่ะ
พิชยาครับเสิร์ฟ โอ้โหไม่ดีครับบอลแรกของฝรั่งเศสยกมา แล้วตีไม่ได้ครับฟรีบอล โอกาสของไทยแล้วครับแล้วไหลหลังครับ
โอ้โฮ
นี่ครับ ไหลมาให้นี่พอเหมาะพอเจาะเลยครับแล้วตีตรงนี้สวยครับหัตถยา
เข้าด้วยความมั่นใจด้วยนะคะหัตถยาขึ้นแล้วก็ใส่เลยค่ะ
พิมพิชยาเสิร์ฟครับมาทางเดิมเลยครับครับต้อง under แล้วโรต้าหยอดครับเรายังได้นะครับข้ามไหมยังข้ามอยู่ เอาครับโอกาสของเขาแล้วบอลเร็วได้ครับ รับได้จะสวนบอลเร็วของหัตถยา หยอดมาครับลูกนี้จ่ายมาด้านหลังหยอดครับ ชาชูออนเอากลับมาได้เอาข้ามมาก่อนครับ ยกมาหัวเสาโรต้าตี
อืม
ตีแรงเลยครับ ตีไปใส่ตัวของอชิราพรครับนี่ครับยกมือขอโทษก่อนครับโรต้า
ค่ะ
เปลี่ยนเสิร์ฟได้ครับ
ใช่ค่ะโลต้านะคะแล้วมาดูตอนจังหวะโลต้า ขึ้นอีกลูกหนึ่งสูงเลยค่ะ
ลงมาเสิร์ฟครับโรต้า บอลแรกมาค่อนข้างดีครับไหลยาวลูกนี้ตี ยังได้อยู่ครับฝรั่งเศสชาวเซตข้ามมา โอกาสของไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วไหลหลังครับโอ้โหนี่ซ้ำเลยครับ ย้ำมาให้คนนี้เลยครับหัตถยามรุงสุขครับแล้วเป็น
ค่ะ
match point ของไทยครับ
มั่นใจมากเลยค่ะ
อัชรพรครับเสิร์ฟ จ่ายบอลเร็วครับเซฟบล็อกได้โอกาสปิดแมตช์มาแล้วครับแล้วตีลูกนี้ยังไม่ลงนะครับ ฟรีบอลครับ ยังได้โอกาสอีกครั้งครับเล่นเองแล้วยังได้อยู่ครับเอาข้ามมาก่อนแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้โฮ
เนี่ยครับ เป็นไทยครับที่เอาชนะฝรั่งเศสไปได้ครับแบบสุดมันเลยนะครับ
ค่ะ
เซตที่5ครับเอาชนะไป 15-7 นะครับก็สรุปผลครับไทยเราเอาชนะ ฝรั่งเศสไปได้ครับ3-2 เซตครับ 25-23 25-21 23-25 20-25 แล้วก็ 15-7 นะครับ
โอ้โฮเป็นการรวมพลังกันทั้งทีมเลยนะคะวันนี้เล่นกับคนตัวสูงค่ะ